เนื้อหมูสับ
หมูสับ
หมูธรรมดาผัดกะเพราหมู
เป็นยังหมู ตัวกลางหมูอีเมียมือนี้แข็ง น่ะ แล้วเอาอันนั้นให้แม่หมู
ผัดกระเพราหมูครับผมจะสั่ง
กะเพราหมู
ผัดกระเพราหมูลองชิมดูครับตอนนี้อยู่ร้าน
ไป
ป้าแอร์ปากอิงนะครับเมื่อกี้กินบะหมี่แห้ง เสร็จแล้วหนึ่งชามเป็นบะหมี่กากหมูนะครับ ตอนนี้กำลังจะกิน ผัดกะเพรานะป้าแอร์ไม่ผมไม่ใส่ คือใส่เฉพาะพริกกระเทียมแล้วก็กะเพรา
ค่ะ
ไม่ใส่พวกหอมแดงหอมใหญ่อะไรไม่เอา
ค่ะ
ก็ต้องบอกนะครับเพราะว่าบางคนเขากินใส่พวกเครื่องเคียงเยอะแต่ผมชอบกินกะเพราล้วนๆนะเผ็ดๆอร่อย
ค่ะอร่อยค่ะ
ๆนะครับเดี๋ยวก็รอดูป้าแอร์ทำนะครับ
ไม่เอาอะไร
โอ้ หอมนี่เลยเหรอ มันมีเคล็ดลับไหมการทำนี่ เคล็ดลับให้อร่อย มีไหม
มี
เปิดเผยไม่ได้เนาะ
เปิดเผยไม่ได้
เอานี่หอมไหมเนี่ย
แป้ความจ้า
นะครับชุดสวยๆนี่คือชุดของชาวพื้นบ้านอยู่ที่บ้านปากอิงนะครับเป็นชุดของชาวลาวที่นี่วันนี้เขามีพิธีการตานก๋วยสลากกันกลับมาเขาเลยถ่ายกับข้าวต่อเลย โอ้
หมูนี่หมักจะนุ่ม
นี่หมูหมักป่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ขายเนื้อเนาะ
หมูหมักนุ่ม เอา
เฮ้ยอ่ะ นี่อะไรน้ำปลา
อันนี้ก็น้ำมันหอย
ทำอย่างนี้นะง่ายกว่านะ เฮ้ยผัดแห้งๆด้วยเนี่ยโอ้โห ผมจริงๆผมชอบกินผัดกะเพราแห้งๆนะ
เหรอ
มัน อร่อยกว่าแบบเยิ้มๆผัดเสร็จแล้วน้ำเป็นหม้อเป็นหม้อเลย
ตักเข้าละ
สองคนครับช่วยกัน จริงๆผมอยากจะสั่งไข่ดาวด้วยแต่เกรงใจครับ
ไม่บอก
เขาบอกก่อนแล้วเขาก็จะทอดไข่ก่อนแล้วไข่ก็จะเย็นไม่อร่อย ผมก็เลยต้องบอกที่หลังครับว่าไข่ดาวสองใบ
เดี๋ยวบอกทีหลังเดี๋ยวก็
ครับ ไข่ดาวสองใบเด้อ
เดี๋ยวดาวทีหลังก็ได้
ไข่ดาวที่หลัง เพราะว่าถ้าเกิดเราทอดไข่ดาวไว้ก่อนเนี่ย มันจะเย็นแล้วไม่อร่อยผมก็เลยต้องสั่งทีหลังครับเป็นเทคนิคที่สั่ง เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปชิมพร้อมกันครับ
อ๋อวางใส่รถก็ได้
ผัดกะเพราจะให้อร่อยเนี่ยผมชอบคลุกข้าวกินนะ มันจะได้แบบเข้าเนื้ออ่อน
ก็เปรี้ยว
มันรสชาติเป็นไงบ้างไม่รู้ครับชิมก่อน
ใช่ป่ะ น้ำซุปก็แซ่บดีนะน้ำซุป
ก็อร่อยนะมันแห้งดี ก็ทำนี่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ ผมว่าโอเคนะ อร่อย เป็นกะเพราในฝันจานหนึ่งเลยกินแล้วมันรู้สึก แห้งๆแล้วก็ไม่ต้องเหนอะหนะ กินง่าย อร่อย
ครับ
ถูกใจครับ คือถ้าเกิด
อ๋อหินทรายนะ
คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรา ไม่คลุกข้าวจะเค็มเกินไป
หมูนุ่มไหมคะ
นุ่มมากเลยครับ นี่หมักไว้กี่อาทิตย์เนี่ย
ครับสวัสดีครับผม
อ๋อพี่เพิ่งหมักเมื่อกี้เมื่อเช้านี่เอง
นะ
ถ้าหมักข้ามคืนนุ่มยิ่งนุ่มกว่า
อร่อยดีผัดกะเพราดีถ้าเกิดหมูไม่หมักนี่ไม่อร่อยนะ
เป็นหินปูนเป็นบ่อปูนนะครับ
สุดยอด
เนาะ ถ้าจะเป็นนั้นบ่อปูนในห้องกอนี่ก็ส่วนมากจะเป็น
ดูใกล้ๆ
หินเบอร์หนึ่งหินนิ้วครับ
หมูเขานุ่มจริงๆแล้วเขาเอาหมูที่มันติดมันบ้างส่วนๆนะ
หิน ครับ แล้วก็หิน
สุดยอดมากเลย
เครื่องนิ้วครับ
ถือว่าเป็นผัดกะเพราร้านหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ
ครับเครื่องนิ้วแล้ว
ถ้ายิ่งมีพวกผัดกะเพราเนื้อยิ่งอร่อย
ก็ซ้ายครับซ้ายเบอร์สอง
หมู
ครับ
หมูนี่หมัก
แล้วก็ถ้าว่า
เอาไข่
เขาจะได้ถ้าเกิดว่าน้ำเป็นสนิมนะเขาอาจจะ
ผักใส่ไข่ด้วย
หั่นหมูชิ้นบางๆเนาะแล้วก็เอาไอ้
ใส่ เป็น คาร์บอนมีตัวอย่างไรครับ
อะไรนะซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็ใส่ พริกไทย แล้วก็ใส่ไข่แค่นี้เองพี่
เราต้องซ้ายต้องใส่ก่อนแล้วก็
เนาะไม่น่าจะมา
ทำให้หมูนุ่มละ
คาร์บอนนะครับผม
กินแล้ว
เราไม่ต้องไปใช้ไอ้ผงอะไรนุ่มอะไรที่เขาใช้กันตามร้านอ่ะ
ซ้าย ครับ
มาแล้วครับ
คาร์บอนขายเป็นกระสอบครับ
ตามสูตรนะถ้าเกิดไปสั่งผัดกะเพราที่ไหนถ้าเกิดมีไข่ดาววางอยู่แล้วอย่าสั่งไข่ดาวนะครับ
ต่อ ตอนนี้มันมีห้างกระสอบ50 50 นี่
แต่ถ้าเกิดว่าบางร้านเขา มีผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ยเราสั่งผัดกะเพราอย่างเดียวก่อน แล้วเวลาเขาทำผัดกะเพราเสร็จเราบอกว่าเอาไข่ดาวด้วยลืมสั่ง
ครับ
ไข่ดาวจะร้อนๆอร่อยมาก
เพราะบางที่ก็จะเป็นขี้ดางแต่ขี้ดางมันจะมีปัญหาคือเวลาถ้าเกิดน้ำเป็นสนิมปุ๊บ น้ำมันจะด่างนะครับ
ลืมใส่ซอสพริก
ครับตามใจเลยครับ แต่บอปูนเขากอคนเดียวนะพี่น้อง กว้างแต่ไหนบ่ฮู้ครับเนี่ยกว้างแต่ไหนบ่ฮู้ครับ อ๋อต่อ80ถ้าต่อ80 นี่
สวยๆครับนี่แม่ครัวครับเป็นคนทำ
ก็อาจจะใช้คาร์บอนสักแกนก็ได้ครับแล้วก็
ดูชุดครับ ผ้าสิ้น
จะเป็น
นี่เรียกสิ้นอะไร
ซ้ายเบอร์
นะ
มีชื่อสิ้นไหม
สองใส่ตังบนเห็นจ้านนะครับเนี่ย
ชิ้นเนี่ยชิ้นไม่
ถ้าเอาเรียงลงมานะ
อีสาน
ถ้า
ไม่อีสาน
เอาเรียงตังหลุมขึ้นไปก็จะเป็นหินนิ้ว
มันต่างกับไหมลาวที่นี่ยังไง
ค่ะตามไหมลาว
ซ้ายเกิงนิ้วเออเหรอหินนิ้วแล้วก็หินเบอร์เกิงนิ้ว ครับแล้วก็ จะเป็นหิน จะเป็นซ้ายเบอร์สองแล้วก็คาร์บอนแล้วก็จะเป็นซ้ายเบอร์สองครับ
สุดยอด
แล้วก็ถ้าเป็นน้ำเราจะต้องให้น้ำมันโดนอากาศโดยกระซ้ำดีครับผม
ผมว่านะ น้ำปลาพริกเนี่ย มีสองแบบอยู่
ครับถ้า
แบบที่ทำใส่ไว้อย่างนี้นะมันจะหอมน้ำปลามากกว่าปกติ ไอ้แบบหนึ่งทำใหม่ๆเป็นจานต่อจาน มันจะสดน้ำปลาแล้วก็หอมมะนาว นี่เป็น ใส่เยอะมันจะเค็มแต่ว่ามีกลิ่นหอมอีกแบบ
ไปใช่สองแผ่นครับ
ลุงมันปิดแล้ว
อะไรไอ้นั่นมันไป
หินเบอร์หนึ่งหินหนึ่งนิ้วนี่สองกระสอบ แล้วก็ หิน เครื่องนิ้วกระสอบครับผม แล้วก็
ชัดไหม
ครับแล้วก็ซ้ายสองกระสอบ ครับซ้ายมือสอง
อร่อยจริง ผัดกะเพราแห้งๆชอบมาก
หมดแล้วครับผมสองกระสอบนะครับเอาใส่ลุ่มเอาใส่เป็นแผ่นขึ้นมา แล้วก็ซ้ายกระสอบครับผมแล้วก็เคลียร์นะครับ ถ้าใส่ซ้ายเบอร์หนึ่งมันจะเป็นลงไปมัน แล้วน้ำติดที่โคนมันเป็นอะไร เป็นทางพักมาได้เนาะมันเป็นบำบัดนะครับ เพราะบางที ครับ มีกระสอบหนึ่งมันด้วย65